สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดSkibidi Toilet ในรูปแบบที่ ผมไม่ค่อยได้วาดนะ <laughs> นั่นก็คือไอ้พวกตระกูลส้วมนะ <laughs> ผมวาดไอ้ G-Man ส้วมไปแค่ตัวเดียวเองนะครับสำหรับตัวนี้นี่ก็จะเป็นได้เลิกนะครับได้เลิกเป็นตัวที่2นะครับนั่นก็คือมาเฟีย Toilet นั่นเองครับนี่มาถึงผมก็วาดตัวที่2เป็นบัวมาเฟียเลยนะครับก็จัดเลยนะครับโดยการวาดทรงกลมนะครับมีเส้นตรงแนวตั้งมีเส้นจมูกครับแน่นอนคือเส้นตานี่ผมก็จะวาดใบหน้านี่ให้มันเรียวๆหน่อยนะเพราะตัวนี้นี่หน้าค่อนข้างจะเรียวนะครับ ก็จะวาดหน้าให้มันเรียวขึ้นก็ วาดโครงตาให้มันอยู่สูงกว่าเส้นตาหน่อยนึงนะครับนี่สูงประมาณนี้เลย นี่แล้วก็วาดตาเป็นแบบ สี่เหลี่ยมคางหมูนะแบบนี้เลยแล้วก็นี่ครับเติมตาขอบตาให้มันเน้นๆหน่อย แล้วก็มีถุงใต้ตาหน่อยขีดอย่างนี้โอเค หน้าตาจะได้ดูดุเดือดขึ้นนะครับ <laughs> แล้วนี่เราก็จะวาดลูกตาดิตากลมๆแล้วก็มีจุดๆดำๆข้างในโอ้โหดูดิ มา <laughs> ท่าทางหน้าตาเหมือนเมากาวเลยครับ <laughs> นี่เดือดขนาดไหน นี่ผมพยายามวาดคิ้วให้มันดูสวยๆนะครับจะได้ดูเป็นมาเฟียนะครับ เป็นมาเฟียส้วมนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยชอบวาดไอ้ตระกูลส้วมนะเห็นแล้วก็จะอาเจียนนะ <laughs> เห็นทีไรนี่นึกถึงสุขาเลยอ่ะ นี่คือจมูกนะครับจมูกก็เป็นรูปชมพู่เลยนะครับใหญ่ๆเลยจมูกโด่งๆหน่อย นี่เดี๋ยวผมก็จะวาดริมฝีปากอันแสนงามนะครับนี่ขอเติมคางนิดนึงคางรู้สึกว่าจะตอบๆไปนะครับนี่เติมได้ แล้วก็วาดปากครับ นี่ริมฝีปากบนนะครับ จะงอยริ้วๆหน่อยนี่ ฉีกยิ้มแบบกว้างๆเนี่ย นี่ริมฝีปากล่างนะครับ แล้วนี่คือฟันมัน นี่ฟัน โอเค <laughs> นี่ พอดูได้อยู่นะ เติมหนวดหน่อย นี่จะได้ดูแบบดูโหดๆหน้าโหดๆเป็นมาเฟียนะครับ เนี่ยเติมหนวดเติมเครา นี่สายลวกก็ขีดๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบเน้นรายละเอียด detail อะไรเยอะจัดนะเอาแบบ เขาเรียกว่าเอาแบบผิวๆก็พอละ <laughs> นี่ โอเคเดี๋ยวมาวาดหูครับหูก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่โอเค ต่อไป มาเฟียมันก็จะแบบใส่หมวกนะครับนี่ หมวกปีกกว้างแบบนี้ ปึ๊บ เป็นจานบินเลยนะครับวาดเป็นทรงจานบินเลย นี่ลากเส้น balance นะครับขึ้นไปหน่อยนึง ผมจะวาดหมวกละ ทรงแบบประมาณแหลมๆอย่างนี้ นี่ โอ้โหยังเดือดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยยับ แค่นี้เราก็ได้หมวกสุดเท่ละ ก็พอดูได้นะ ตัวนี้นี่บอกเลยครับผมวาดแล้วต้องเดือด นี่ตรงนี้คือคอนะครับ โผล่คอมานิดนึง แล้วก็เป็นส้วมเลยครับนี่ ส้วม หัวโผล่มาจากส้วมนะครับ คิดกี่ทีก็ <laughs> คิดแล้วก็จะอาเจียน <laughs> ทำไมต้องออกมาจากส้วมวะเนี่ย นี่ มานี่ครับ ขอเติมขอบหน่อย ต่อไปก็เป็น ชักโครกนะวาดมา ตัวนี้นี่จะ มีลักษณะที่ต่างจากปกตินะครับคือมันจะติดเกราะด้วยครับนี่เราก็วาดเกราะเลยนะครับขนาดมีอยู่ในส้วมแล้วยังต้องติดเกราะอีกเลยนะโอ้โหสุดสุดจริงนะครับ เนี่ยผมก็วาดเกราะเลยนะครับ อารมณ์เหมือนตรงนี้เป็นเกราะอกเลยนะครับนี่ ก็วาดเป็นเหลี่ยมมุมแบบนี้เลยครับจะได้ง่ายๆแบ่งครึ่งเป็นชั้นๆเลยนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็มีขอบ เพื่อให้เกิดถึงความชุดเกราะจะได้ดูแบบมันค่อนข้างจะหนานะแล้วทนทาน นี่ ประมาณนี้เลยครับ นี่อารมณ์แบบคล้ายๆเกราะอัศวินนะจริงๆก็อะไรก็ไม่รู้ครับเหล็กมาเชื่อมกันนะครับนี่ มีลายนิดหน่อย ประมาณนี้แหละ ฟืบ ฟืบ โอเค <laughs> เนี่ยแค่นี้ก็เป็นเกราะแล้วนะครับ ก็มีการเชื่อมอุปกรณ์แบบป้องกันแบบหยาบๆนะไม่ได้อะไรมากมายอันนี้ฝาชักโครกนะ แหลมๆหน่อยนี่ <laughs> โคตรเฟี้ยว อันนี้คือตัวถังชักโครกจัดไปครับ ดูไปนี่นะมันหลังๆมันจะบินได้นะมันก็ดูเหมือนกับเป็นยานอวกาศเลยนะ <laughs> ที่ผมนึกออกนี่คือเหมือนไอตัว ยานอวกาศที่ฟรีเซอร์ในดราก้อนบอลแซดมันนั่งนะ <laughs> ดูไปมันก็คือส้วมนะเนี่ย <laughs> เนี่ย โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ส้วมชักโครกมาแล้วมีหัวคนอยู่ เราก็มาติดเกาะกันครับนี่เกาะอันนี้คือเกาะด้านข้างนะ นี่กันเอาไว้เดี๋ยวมันมากระแทกหน้าครับเราก็กันไว้ก่อน นี่เหมือนกับเหมือนอารมณ์ตรงนี้เป็นเกาะหัวไหล่นะครับเนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ย นี่ ต่อไปก็จะเป็นข้อต่อนะครับ กลมๆคือตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะที่คล้ายๆเป็นขาด้วยครับคล้ายๆขาแมลงนะครับอารมณ์เหมือนกับขาแมงมุมนะครับ เนี่ยลากยาวมาเลย ฟืบนี่เอาให้ยาวๆเลยครับ แต่ต้องระวังด้วยนะว่าเนื้อที่เรามีจำกัดนะ <laughs> ผมพยายามวาดแต่ละรูปนี่ไม่ให้มันตกกรอบนะเพราะว่าตกกรอบแล้วมันจะไม่สวยนะมันเหมือนกับเราคำนวณในการองศาในการเขาเรียกว่านะผมคำนวณสเปซอะไรไม่ค่อยดีนะเราควรจะวาดในตรงที่สเปซไม่ให้มันทะลุออกไปนะครับ เนี่ย ก็ ถ้าอาจจะดูประหลาดๆหน่อยนะถ้าสมมุติมันเนื้อที่ไม่พอนะ <laughs> นี่ผมพยายามวาดให้มันพอๆดีนะนี่พอดีโอ้โหเกือบตกนะ เนี่ยประมาณเนี้ยนี่เราก็ได้ขาข้างแล้ว มาวาดอีกข้างหนึ่ง ก็แยกๆหน่อยครับ ฟืบ นี่ แล้วก็วาดข้อต่อไปครับ เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องความสวยไม่สวยนะครับไอ้ที่เราซีเรียสในการวาดแบบลวกๆก็คือเราต้องวาดให้มันคล้ายนะครับ <laughs> สวยไม่สวยไม่ใช่ประเด็นนะครับนี่ประเด็นคือเราต้องรู้ว่า detail ที่เราวาดเนี่ยคร่าวๆมันเป็นหน้าตาลักษณะยังไงครับสัดส่วนเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็วาดออกมาให้มันคล้ายที่สุดก็พอแล้วนะครับ เนี่ย มีข้อต่อมี แหลมๆสักหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ขา ให้เราพอรู้คร่าวๆว่าที่มุงที่มาของแต่ละเส้นที่เราลากมันคืออะไรนะแค่นี้ก็ถือว่าเฟี้ยวแล้วนะเนี่ยแค่นี้ผมก็ได้ขาแล้ว แล้วส่วนเส้นที่มันไม่ประติดประต่อมันกระยึกกระยือแบบลวกๆแบบ <laughs> เนี่ยแบบขีดๆม่วงๆเงี้ยเนี่ยเวลาไปตัดเส้นเนี่ยก็ตัดให้มันดีกว่านี้หน่อยนะครับไอ้นี่เป็นการสเก็ตนะผมก็ไม่อยากสเก็ตให้มันดูสวยจัดนะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวก็ลบกันอ้วกแตกแน่ครับ <laughs> ฉะนั้นก็เนี่ยครับเป็นการร่างโครงแบบคร่าวๆนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นไอจรวดไอพ่นนะครับเนี่ย ฐานจรวดมัน คือหลังๆไอ้พวกส้วมมันวิวัฒนาการเนี่ยมีขาไม่พอนะมันต้องมีไอพ่นไว้บินได้นะ เป็นอย่างนี้หมดเลยนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นแบบ ไอพ่นนะนี่ ที่ติดไอพ่นเป็นหัวจรวด ฟึบ ประมาณนี้แหละ เรามาวาดตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นแขนกลแขนกลนะครับ นี่แขนกลข้างบนเลย อารมณ์เหมือนในขาสองข้างเรียวๆนี่เอาไว้เดินนะส่วนไอ้ตรงนี้นี่จะเป็นแขนกลเอาไว้โจมตีนะ ตรงขวามือของมันนี่ก็จะเป็นแขนกลแบบติดใบเลื่อยนะครับนี่ผมจะวาดแขนกลแบบติดใบเลื่อย ก็ประมาณนี้มั้ง จริงๆที่ผมวาดตรงนี้คือผมวาดมั่วนะ <laughs> มีท่อๆแท่งๆต่อๆกัน โอ้โหเนื้อที่จะไม่พอละ เดี๋ยวผมวาดไอ้ ตรงนี้ก่อนปีปีครับตรงนี้ ปึ๊บ นี่ คล้ายๆเป็นปีกของเครื่องบินนะครับก็วาดไป โอเคประมาณนี้แหละ แล้วก็มีกงจักรก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไปโดนใน <laughs> ไอตัวนาฬิกาแล้วก่อนนี่เอาประมาณนี้แหละ แล้วก็วาดเป็นกงจักรเลยนะครับ ก็แหลมๆโค้งๆมั่วๆไปก่อนเลยนะครับนี่โอ้ยเกือบจะโดนต้องระวัง นี่พอดีครับโอ้ การกะระยะให้มันพอดีนี่ยากมากเลยนะต้องระวังนะนี่ โอเคเรามาเติมดีเทลของกงจักรนรกนี่ ใบเลื่อยนะครับก็วาดแบบนี้เลย ฝึกขีดไป จึกจึกสวยงามนี่ <laughs> นี่ครับ โอเค ตรงนี้นี่ก็พยายามวาดให้มัน พอดีกับสเปซที่เหลืออยู่นะ อาจจะมีการบีบรัดกันบ้างนะครับอย่าถือสานะครับไม่อยากให้มันตกกรอบนะ <laughs> นี่วาดข้อต่อขาก็คล้ายๆกันเลยนะครับสองข้าง ยื่นมาตรงนี้ โอเคเดี๋ยวจะตกกรอบนะครับเราก็ต้องหักขามาตรงนี้หน่อยนึง นี่ เนี่ยประมาณนี้ครับ โอเค <laughs> อาจจะดูเบี้ยวไปนิดนึงช่างหัวมันนะครับนี่ ประเด็นคือเวลาเราวาดรูปต้องพยายามอย่าไปตกขอบกระดาษนะให้มันอยู่ภายในสเปซในกระดาษนะ มันจะได้ดูแบบทุกองค์ทุกอนูนะ ภาพที่เราออกวาดออกมามันจะได้สมบูรณ์เนี่ยเกือบตกแล้วครับนี่แต่ผมคำนวณไว้อย่างดีนะครับนี่ไม่มีตกครับ เฟี้ยว นี่ขามันนี่ขยับมาตรงนี้เลยครับที่ว่างๆนะ <laughs> สวย เดี๋ยวมือข้างนี้นี่จะเป็นมือติดปืนนะครับติดปืนพลาสมา นี่เดี๋ยววาดท่อไอพ่นก่อน นี่จรวดติดไอพ่น อยู่ข้างหลังตรงนี้ ขึ้นไปเป็นหัวจรวด นี่ง่ายๆเลยนะครับเป็นท่อนๆ นี่ อันนี้ก็มีแท่งอะไรไม่รู้ยื่นๆมาครับ ให้มันเหมือนกันโอเคแล้วก็จากนั้นผมก็วาดปืนเลยนะครับนี่ปืนผมก็วาดเป็นด้านหน้าเลยนะครับ นี่วาดเป็นกลมๆเส้นตรงกลางคือเส้น balance นะครับ ผมจะได้วาดวงกลมให้มันดูขนาดประมาณเท่าๆกันนะนี่กลมที่สุดถ้าเดียวกลมได้แล้ว <laughs> สวย นี่เพื่อนๆก็ต้องวาดให้มันกลมเหมือนผมนะครับ โคตรเท่ ตรงนี้ก็เป็นแบบ มันเปิดปืนจะยิงแล้วนะเตรียมยิง นี่ เปิดลูกสูบเปิดออกมาให้หมด นี่ โอเคนี่ครับประมาณนี้เลยครับ ปึ้มเปิดซ้ายเปิดขวา มันเตรียมชาร์จจะยิงด้วย นี่ที่ผมต้องวาดปืนในมุมด้านหน้าตรงนี้นี่เพราะว่าที่มันไม่พอนะ <laughs> เลยต้องวาดเหมือนกำลังส่องมาทางด้านหน้าเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวเชื่อมแขนกล นี่วัดท่อลูกสูบปึ๊บติดแต่ตรงนี้ นี่เราจะได้แขนกลเป็นรูปปืนแบบง่ายๆแล้วครับ พอถูถ่ายนะครับ เนื้อที่มีจำกัดนะครับแล้วฉะนั้นเราก็ต้องดัดแปลงนิดๆหน่อยๆครับตรงนี้คือถังนะครับ ถังแก๊สโซฮอล์ <laughs> ชาร์จพลังปืนครับนี่หรือใหญ่ๆตรงนี้เลย ประมาณเนี้ย โอเคแล้วก็มีตาสัญลักษณ์นะครับ แก๊สโซฮอล์ <laughs> นี่ บอกเลยครับว่าอันตรายนะครับสารเคมี โอ้โหแค่นี้เราก็ได้มาเฟีย toilet นะครับ ผมว่านี่ตัวนี้น่าจะ มีคนอยากวาดเยอะอยู่นะ ระบาย orange รองพื้นให้ใบหน้าหยาบกระด้าง ไถหนังหน้าให้ด้านชาด้วย brown ขี้ฟันก็ใช้ blush เพิ่มหินปูนในซอกฟันละเลง warm grey ตามที่เห็นในคลิปได้เลย ใช้ultramarine ทับบางส่วนเผื่อมันจะดูเฟี้ยวขึ้น ปาด lilac แบบหยาบๆ เว้นแสงขาวไว้ด้วยเพื่อเกาะจะดูเงาปิ๊งแวบ เฉดเงาฟาดด้วย blue grey เอาตามที่ชอบได้เลย blend สีให้เนียนด้วย silver grey ส่วนนี้ก็ละเลง gold เอาตามพอใจ ตบ yellow เพิ่มความเด่นชัดแต้ม red ให้สวยพองาม yellow green ก็จุ่มสีให้มันสวย ใช้สีดำเสริมหล่อนิดหน่อย ไม่ต้องใช้เยอะมันเปลือง โอเค พอดูได้มั้งนะ <laughs>